โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ NT Channel นะครับผมกับเกม Epic Seven กันอีกแล้วครับผมก็มาตามสัญญากันที่เคยบอกไว้ว่า เราจะมาแนะนำตัวละครที่เราควรรีหานะกับผู้เล่นใหม่นะครับทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ซึ่งบางครั้งนะครับ การที่เราสุ่มได้ 5 ดาวมันก็ไม่ได้เก่งเสมอไปการที่เราสุ่มได้ 4 ดาวเยอะๆมันอาจดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผม ก็เราจะมาแบบเริ่มเล่นเลยดีกว่าพูดเลยดีกว่าก็จะแบ่งเป็นแบบประมาณ 7 แบบเลยกันนะครับ 7 แบบนะฮะเริ่มที่แบบแรกก่อนนะคือหมวดคือตัวละครที่ support ทีมนะครับ ก็คือเข้าที่ Ranger ด้านล่างสุดนะฮะ คืออีเซเลียนะครับผมเอลิเฟียนี้มันดียังไงใช่ไหมทุกคนคือการที่มันตีและลดเกราะฝ่ายตรงข้ามนะครับ ลดเกราะฝ่ายตรงข้าม และ skill ของมันก็คือการที่ลด cooldown ของพันธมิตรเราด้วยนะฮะ หนึ่งลายด้วยนะโคตรดีคือแบบมันดีมากนะมันเป็นตัวที่ละครที่ สนับสนุนทีมได้ดีมากพอสมควรเลยนะและ skill สุดท้ายมันก็คือ การที่ลดพลังป้องกันนะครับของศัตรูนะครับ แล้วห้ามติด buff อ่ะนาน2 turn ด้วยคือแบบแม่งโคตรดี คือเป็นทั้งแบบทั้งช่วยเพื่อนแล้วก็ลดพลังป้องกันของศัตรูได้คือแม่งครบเครื่องจริงๆนะฮะคอน support ที่ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งคือคูรินะครับผม คูรินี้ก็คือ skill ของมันก็คือการที่เราฟื้นฟูตัวละครเพิ่ม 5% ในแต่ละ turn แล้วก็ การโจมตีธรรมดามันก็คือการที่เราพร้อมใช้ skill เพิ่มพลัง damage นะครับตามสัดส่วนนะครับของพลังป้องกันนะ คือแม่งโคตรแรง และยิ่งมาเพิ่มกับอันนี้ก็คือการมีโอกาส 75% ที่จะยั่วยุ และลดพลังป้องกันได้ทั้งยั่วยุแล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับผมนานตั้ง2 turn นะครับ ทำให้เป็นตัว buff เพื่อนที่ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งเลยครับสาย support ที่แจ่มพอสมควรเลยนะ ตัวช่วยเพื่อนอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับผม ทหารรักษาวังทาราทอทารานออะไรอย่างเนี่ย คือ skill มันทำอะไรได้บ้างมันดีส่วนมากที่ผมจะบอก support นะคือการที่ลดพลังป้องกันของศัตรูแล้วก็การยั่วยุซึ่งตัวละครนี้มีครับผม skill ธรรมดาของมันก็คือการที่7โจมตี 35% อ่ะแล้วก็ยั่วยุฝ่ายตรงข้าม1 turn นะครับผมซึ่งถ้าเรา up skill ก็โหพลังคือแม่งเพิ่มเยอะพอสมควรนะแต่เพิ่มเอฟเฟกต์ของมันอ่ะ เพิ่มครึ่งครึ่งหนึ่งเลยครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะ และ skill ธรรมดาของมันก็คือ การสะท้อน damage ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ 30% นะครับ คือแม่งโคตรแรงเลยนะเพิ่ม 30% นี่ถือว่าเยอะนะ เป็นตัวละคร3ดาวที่เกรียนมากเลยนะ และ skill ของมันนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากกระโดดเข้ามาหาฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ล้าง buff นะครับผม แล้วทำ damage ทั้งหมดเป็นพลังชีวิตซึ่งพลังชีวิตนี้เยอะเท่าไหร่ก็จะเพิ่มเป็นสัดส่วนของพลังชีวิตของตัวละครผู้ใช้ skill คือมันยิ่งถึกอ่ะก็ยิ่งดีอะไรประมาณนั้นยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งดีนะครับ ถ้าไอพวกอะไรพวกอุปกรณ์ผมยังไม่ได้แนะนำแต่ละตัวเลยนะเดี๋ยวค่อยไปแนะนำคลิปอื่นหรือว่าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ถ้าผมพูดอ่านงงๆไปก็ขออภัยด้วยนะแต่ ใครไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะตัวละครแต่ละตัวอันนี้คือสาย support ที่ผมแนะนำมีอยู่3ตัวละครนี้ก็คือด้วยกันนะครับผมก็มี ทหารรักษานะครับผมแล้วก็ คูริ นี่นั่นเองคูรินะครับผมมีทั้งตอบโต้ด้วยนะฮะแล้วก็ยุยุ แล้วก็ อีกตัวนึงก็คือไม่ใช่ตัวนี้สิ อิเซเลียนั่นเองนะครับผมที่มีทั้งลดพลังป้องกันของศัตรูแล้วก็ล้าง buff ให้เพื่อนนะครับเป็นตัวที่เกรียนพอสมควรนะหมวดที่2ครับผมที่ผมควรรีหาไม่ต้องรีหาก็ได้มันสุ่มธรรมดาก็ได้เว้ย นักฆ่าบอสเป็นตัวที่สมควรเล่น ฆ่าบอสสมควรนะครับเป็นตัวฆ่าบอสแหละเอาง่ายๆตัวละครแค่3ดาวเท่านั้นคีริส เป็นตัวที่3ดาวแล้วโคตรโกง โกงจริงๆโกงแบบโกงไม่บรรยะบรรยัง <laughs> โกงมากๆโกงยังไงเหรอโกงคือ skill มันคือมันทำติดพิษได้เว้ย เห็นไหมคือมันติดพิษแล้วมันโคตรแรงแค่นี้แหละจบ เป็น skill ที่ฆ่าบอสได้ดีมาก คือติดพิษโคตรแรง บอสเลือดเยอะก็ลดเยอะเท่านั้นอะแต่ละ turn อะก็ลดเยอะไปเรื่อยๆ หมวดที่3ครับผมก็คือหมวดสายฟาร์มนะครับตัวละครฟาร์ม ตัวละครที่ผมฟาร์มแนะนำผมขอมันมีเยอะมากเลยนะผมขอแนะนำแค่2ตัวพอดีกว่า ส่วนตัวมันมีเยอะมากนะเยอะแบบเยอะจริงๆนะ เยอะแบบเยอะจัดๆอะแต่ผมขอหาแป๊บนึงตัวละครนี้เลย คือตั้งแต่ดีตั้งแต่เกมเปิดมาแล้วตัวเซตเนี้ยคือมันเป็น skill ที่ไม่ต้องพูดอะไรมากคือมัน ทำ damage หมู่คือมันดีอ่ะคือมันเป็นตัวแบกฟาร์มได้ครับ เป็นตัวที่ผมแนะนำเอาไปฟาร์มได้นะฮะตัวนี้เข้าไปฟาร์มได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่เกม เปิดมาใหม่ๆพอสมควรก็คือ วิดเด็ด เป็นตัวละครที่ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวที่ฟาร์มได้นะครับแล้วก็ตัวอื่นปรับไปเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ประมาณนี้เลยนะประมาณนี้ก็คือเราสามารถ ไปฟาร์มได้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็ฟาร์มได้ครับผม เนี่ยฟาร์มได้เหมือนกัน ดีด้วยผมโคตรอยากได้ตัวนี้แต่ผมรีหาไม่เคยได้นะฮะนี่ก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีตัว PVP ที่โกงโกงหนึ่งตัวนะฮะอันนี้คือแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นตัวที่ดีมากนะครับมาซ่านะครับบาซ่า เป็นมะเร็งของ PVP ยิ่งอยู่นานยิ่งโกง คือคนเล่นสมัยนี้ <laughs> ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันโกงแค่ไหนนะครับตัวนี้ ผมแนะนำเลยนะครับว่าเป็นตัวที่ดีมากนะครับเอางี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่ก็คือเดี๋ยวผมจะไม่ค่อยอธิบาย skill มากเท่าไหร่นะจะบอกความโกงของตัวละครมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าบอกอธิบายตัว skill มันจะอาจจะนานไปนะครับบางคนก็รู้แล้วหรือว่าบางคนก็สามารถมาอ่านได้แล้วกันนะ คือจะบอกแค่ตัวที่เราสามารถรีดีกว่า skill แบบว่าเก็บไว้ที่หลังแล้วกันนะ สามารถเอาตัวที่แบบบอกแนะนำดีกว่าเอาแนะนำดีกว่า โอเคครับผมหมวดต่อไปก็คือหมวดทำ damage เดี่ยวนะครับผม damage เดี่ยวนี้ คือเล่นได้ทั้งหมดได้ทั้งบอสหรือว่าลง PVP ก็ได้นะครับผม ตัวแรกที่ผมแนะนำเลย ที่แบบไม่แนะนำไม่ได้เลยดีกว่าเอาง่ายๆ ตัวมันนึงเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครแค่3ดาวลอรีน่าไอ้เหี้ยโคตรแรง คือเคยทำบอกไปแล้วว่าหลายคลิปแล้วว่ามันเป็นตัวที่โกงมากพอสมควรนะควรรีหา อย่างยิ่ง แนะนำเลยนะครับผม เป็นตัวที่แบบ the best เลยอะ the best เลยอะแบบโกงจริงๆอะ แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันดีพอสมควรนะเดี๋ยวผมหาให้ดูแป๊บนึงนะนี่ครับผม ซีเกตนะครับผม damage เดี่ยวโคตรแรงเหมือนกันนะอีกตัวหนึ่งที่แรงมากๆเลยนะฮะ นี่คือแนะนำเลยนะครับผม1-2ตัวนะที่3ครับผมคือคารินนะครับผมคารินนี่คือโกงแต่สมัยแรกๆตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ เอาไว้เล่นได้แน่นอน1ตัวนะครับก็คือเป็น ตัวแบบ damage เดี่ยวที่แรงมากนะครับแล้วขอแนะนำอีกตัวนึงคือ ตัวนี้สำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆนะแบบผู้เล่นใหม่แบบว่ายังไม่มีตัวละครอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมแนะนำว่าเล่นตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ทีเอเลียนะครับผมก็เพราะว่าเล่นได้อยู่นะครับก็ถือว่าไปวัดไปวาได้อยู่นะฮะ ก็ถือว่ามันยังแรงอ่ะ มันแรงคือมันดีตรงที่มันโจม damage เป็นพลังสัดส่วนของพลังชีวิตนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาอยู่สายใหม่ก็คือ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปไวๆเลยนะฮะทำให้แบบคลิปไม่ยาวแล้วก็ทุกคนเข้าใจได้ง่ายนะครับ ตัวต่อสายต่อไปก็คือสายแท้งนะครับผม สายแท้ง ก็ผมจะขอยกตัวอย่างมีตัวที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะตัวนี้ครับผม โทวินนะครับผม โทวินนี้คือแม่งถึก damage ครบ พูดแค่นี้พอถึก damage ครบ คือ5ดาวคือเป็น5ดาวที่ครบจริงๆครบคือ4ดาวเว้ยแต่เขาโคตรดีคือโรสนั่นเองนะครับผมโรสนี้คือถึก damage ได้เหมือนกัน ถึก buff ได้เหมือนกันได้หมดคือตัวละครที่ผมพูดมาคือได้หมดนะฮะ อีกตัวละคร4ดาวอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำไปไม่ได้ก็คืออามินเป็นตัวที่ buff คือมันไม่ใช่มันเป็นแบบดูดิมันคือต้องไม่อ่านเอาเองอ่ะมันเยอะจริงๆนะ คือมันได้ทั้งเขาเรียกว่าอะไรเพิ่ม buff ลด buff อะไรพวกเนี้ยแบบให้ buff ฝ่ายตรงข้ามอะไรประมาณเนี้ยคือตัวละครที่ผมพูดมา 3-4 ตัวเนี่ยคือแม่ง คือครบอะสายแทงที่แบบครบเครื่องจริงนะแล้วก็สาย heal ครับผม คือในเกมก็ต้องมีตัว heal ถูกไหมแล้วตัวละครตัว heal ที่แม่งโคตรเยอะเลยนะ ผมขอแนะนำออกมาไม่ค่อยเยอะดีกว่าเอาแบบผมจะแนะนำไม่กี่ตัวแล้วกันนะฮะ ตัวแรกนะครับผมเป็นตัว5ดาวที่ผมยังไม่เคยได้และแม่งโคตรดี เป็นตัวที่ผมยกย่องให้เป็น The Best เลยแล้วกัน เดสติน่านั่นเองนะครับผมเป็นตัว heal ที่ผมแนะนำให้เป็น The Best ของ ตัว heal สาย heal เลยThe Best เลย คือแม่งดีมากแล้วก็ตัวละคร4ดาวที่ผมเล่นอยู่นะครับ เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่า buff ดีได้โล่ เองเจลิก้าได้ทั้ง buff ได้ทั้งเลือด ครบเครื่องเหมือนกัน เป็น4ดาวที่เหมือน5ดาวมาก จริงๆ และก็ฮอตทุกคนใช้ ตัวละครทุกคนใช้ ทุกคน PVP ใช้ แล้วก็ตัว5ดาวที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือทุกคนต้องใช้ คือคนแม่งดีมันดีหมดเลย แล้วก็ตัว3ดาวนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ก็ตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับมอนเมลินเมเลนซี่นะครับผม เป็นตัวละคร buff อีกตัวหนึ่งที่ถือว่าดีนะฮะ แล้วก็มือใหม่ตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำไปไม่ได้เลย นี่ครับผม มือใหม่คือแบบ คือผมแค่กลับมาเล่นนะฮะ ก็ได้ตัวนี้แล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด คิสึนาไอ คิสึนาไอนะครับผม ก็คือสึนาไออะไรล่ะ คิสึนาไอนะครับผม buff ช่วยเพื่อนดี ครบ นั่นแหละ คือแค่นี้แหละ ครบเลย ครบเครื่องจริงๆ ตัวนี้ มาเอากันได้ แล้วก็มาอยู่สายสุดท้ายนะครับผม สายสุดท้ายคือการ fighter ครับผม ได้ทั้งโจมตีทั้งถึก ครบเครื่อง ทุกคนใช้เหมือนกัน ตัวแรกที่ผมจะพูดไปไม่ได้ คือตัวที่ผมเคยบอกหลายคลิปมากๆ คือแม่งเกรียน เกรียนจริงๆ ราวี่ เป็นตัวที่ครบเครื่อง การโต้กลับ การให้พิษ การ stun ครบหมดเลย แล้วโจมตีโคตรแรง คืออีกตัวหนึ่งครับผม เคน สมัยก่อนยังไม่ค่อยสุดนะ ตอนนี้เขา buff มาแล้วก็คือโกงมากๆเลยนะครับ เป็นตัว5ดาวที่เหมาะสมกับเป็น5ดาวจริงๆ เป็นตัวที่ทุกคนใช้มันฮอต มันเป็นตัวที่ฮอตทุกแบบทุกคนใช้แน่นอนนะครับผม และอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ชาร์ลอต ชาร์ลอตเป็นสาย fighter ที่แม่งแจ่มอ่ะ คือมันก็ดีอ่ะ คือ3ตัวละครเนี้ยคือแบบผมให้เท่าๆกันเลยนะ 3ตัวละครเนี้ย ผมยังไม่เคยใช้จริงนะ ชาร์ลอต แต่มีคนเคยพูดมาสมัยก่อนๆว่ามันดีนะฮะ แต่ตัวละครที่ผมใช้จริงที่สุดก็คือราวีนะครับ เป็นตัวละครที่เกรียนมากๆ ก็คลิปนี้นะครับผมก็เป็นการบอกว่าเราควรรีหาอะไรนะครับ เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่มันจะมีให้สุ่มของฟรีถูกไหมก็สามารถเอามารีหาตัวละครที่ผมพูดได้ คือตอนแรกที่ผมพูด skill ไปอ่ะมันทำให้คลิปยาวไปหรือว่าทำให้ คนไปศึกษาต่อมันจะเข้าใจได้มากกว่านี้นะฮะ หรือว่าใครไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่าง มาบอกได้มาพูดเพิ่มเติมอะไร สมมติผมขาดหายอะไรไปก็มาบอกได้นะครับผม ตัวละครที่ผมไม่ได้พูด ไม่ใช่ว่าจะไม่เก่ง แต่ละครที่ผมพูดมา มันเป็นตัวที่สามารถเอามาแบกทีมต้นเกมได้นะ ควรรีหาอย่างยิ่ง แต่ตัวละครที่ผมไม่ได้พูด มันไม่ได้แบบ มันกากไปเลย มันอ่อนไปเลย แต่มันเล่นได้เหมือนกันเว้ยทุกคน แต่มันแบบ มันให้ประมาณ4ดาว แต่ตัวละครที่ผมพูดผมให้5ดาวไปเลย ตัวละครที่ผมพูดแบบผมอยู่ให้แบบให้5ดาว10ดาวไปเลยนะครับผม แต่ตัวละครที่ผมแบบไม่ได้พูดมันก็ประมาณแบบครึ่งนึงปานกลางอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ไม่ได้แบบสุดอะไรเวอร์วังอลังการนะครับ ถ้าชอบใจลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจคนทำคลิปมากเลยนะครับผม ถ้าใครอยากดูคลิปนี้อีกเกมนี้อีกก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับผม บ๊ายบายครับ
Trapping out the bando.